สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวรัชนกนุชัย บี หกสามศูนย์สี่สามแปดหก
ดิฉัน นางสาว Anutchira lamloet บี หกสามศูนย์สามเก้าสองหนึ่ง
ผมนรันทเกียรติโสพล บี หกสามสองหนึ่งแปดสองครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองสนามไฟฟ้าสถิตนะคะ อุปกรณ์การทดลองมีดังนี้นะคะ กระดาษทิชชู่ หลอด ไม้จิ้มฟัน และแก้วน้ำค่ะ นำไม้จิ้มฟันไปเจาะที่หลอด จากนั้นนำไม้จิ้มฟันไปเสียบที่ก้นของแก้วที่เจาะรูไว้แล้ว แล้วนำกระดาษทิชชู่ไปถูบริเวณปลายหลอดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที เอาแล้วนะ จากนั้นนำมือไปจ่อที่บริเวณของปลายหลอด จะเห็นได้ว่าหลอดเคลื่อนที่ตามทิศทางของมือที่ใช้หมุน ค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อเรานำกระดาษทิชชู่ไปถูที่หลอด ประจุอิเล็กตรอนที่อยู่กับกระดาษทิชชู่จะหลุดไปยังพื้นผิวของหลอด และเมื่อเรานำนิ้วมือที่มีโปรตอนเข้าไปใกล้ จะเกิดแรงดึงดูดระหว่างประจุ ทำให้หลอดดูดติดกับนิ้วมือ และเกิดสนามไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ต่อไปพวกเราจะมาทำการทดลองเรื่อง สนามแม่เหล็กสถิต
อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ ถ่าน สกรู ลูกแม็ก แล้วก็ลวดทองแดงค่ะ
นำลวดทองแดงที่พันกับสกรูแล้วมาต่อที่ขั้วบวกและขั้วลบของถ่าน จากนั้นนำตัวสกรูไปจ่อที่ลูกแม็กที่เตรียมไว้ จะเห็นได้ว่าลูกแม็กติดขึ้นมากับตัวสกรูสรุปผลการทดลอง สาเหตุที่ทำให้ลูกแม็กติดขึ้นมากับตัวสกรูได้ เพราะว่ากระแสไหลผ่านขดลวดทำให้เกิดการเหนี่ยวนำ การเหนี่ยวนำดังกล่าวทำให้เกิดสนามแม่เหล็กสถิต จึงทำให้ลูกแม็กติดขึ้นมากับตัวสกรูได้
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ